เรื่องของน้องออมนักแสดงคนหนึ่งเนี่ยนะฮะผมก็เข้าไปเขียนเห็นมีคนเขียนเข้ามาหาผมทางอินสตาแกรมว่าให้ช่วยหน่อยก็ไม่รู้จะช่วยยังไง
อืม
เพราะวันดีคืนดีอาจจะโดนเขาด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
มันน่ากลัวจริงๆน้องออมเนี่ยเอารถ นะฮะไปล้าง ที่คาแควร์ชื่อดังแห่งหนึ่งแถวทุ่งมหาเมฆ เอาไปสัก 11 โมงฮะ คนรับรถก็มารับไปเรียบร้อย ใช้คำอย่างนั้น เอากุญแจไปเสร็จปุ๊บก็ไปเลื่อนรถจอด บ่ายโมงกลับไปเอารถนะฮะพอไปถ่ายละครแถวนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่
ระหว่างพักกองถ่ายก็เลยเอารถไปล้าง ไปถึงบอกเอารถไปไหนถามพนักงานในร้าน รับล้างรถคาแคร์ชื่อดังแห่งนี้ ไม่มีใครรู้ ประหลาด ประหลาดไหมฮะรับรถเข้าไปแล้วไม่รู้ได้ยังไง
คือพนักงาน บอกนอกจากไม่รู้แล้วบอกว่าคือวุ่นวายเมื่อวานนี้คนมาล้างรถเยอะส่วนหนึ่งก็จะไปเดินทางออกต่างจังหวัดกันทำงานทั้งวันเลยไม่รู้เลยว่ารถหายไปไหน
คือถ้าคุณ ออมเนี่ยน้องออมไม่ไปเอารถเนี่ยก็คงไม่รู้เลย
ใช่
คงไม่รู้เลย
แล้วไปตรงเวลานะคือเขานัดบ่ายโมงก็ไปบ่ายโมง
เป็นรถ Mazda 3 ใช่ไหมคุณประสิทธิ์
mazda3 ครับใช่ครับ
อ่ะมันเป็นยังไงกัน
คือเรื่องราวนี้นะครับน้องออมสุชาเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยนะครับตนเองเนี่ยมีคิวถ่ายละครเรื่องจุดนัดพบก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพจนกระทั่งไปถ่ายละครตั้งแต่เช้าถึง 11 โมง ช่วงนั้นเนี่ยพักกองและเบรกถ่ายก็เลยขับรถเก๋ง Mazda3 สีขาวทะเบียนดชดาถอถุง 6529 กรุงเทพมหานครมาล้างที่ศูนย์แห่งนี้
ร้านอะไรฮะ
เอาชื่อร้านเลยนะร้านล้างรถแม็กควายครับตั้งอยู่ที่ภายในปั๊มน้ำมันบางจากถนนนางลิ้นจี่ติดสี่แยกเย็นอากาศแขวงทุ่งมหาเมฆเขตสาทรกรุงเทพมหานครนะครับ
น้องสุชาหรือออมมานะยิ่งปัจจุบันอายุ 25 ปีใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ฮะตำรวจไปถึงยืนรอเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยอาการตื่นตกใจ นะฮะไม่ร้องไห้ก็บุญขนาดไหนแล้วเนี่ย นะฮะพนักงาน 5-6 คนอยู่ในร้าน ออมบอกนะฮะว่าอย่างที่คุณราชิตบอกมาถ่ายจุดนัดพบที่ไหนได้ มาเจอจุดขโมยรถ นะฮะ โดยที่พอพักกอง 11:30 น.เอารถมา ตอนนั้นลูกค้าเอารถมาล้างเยอะมาก พอพนักงานรับกุญแจรถไปพนักงานรับรถก็บอกว่าให้มารับรถได้ตอน บ่ายโมงครึ่ง ก็เดินออกไปซื้อของ นะถึงเวลารับรถก็กลับมาที่ร้านตกใจแทบช็อกเพราะรถยนต์ของตนหายไปรีบเข้าไปถามพนักงานล้างรถ ได้รับคำตอบว่าไม่รู้ รถหายไปไหนเหมือนกัน ช่วงเกิดเหตุในร้านต่างคนต่างกำลังยุ่งกับการล้างรถจนไม่มีใครสังเกต ก็เลยถามต่อไปว่าหลังจากรับรถไปแล้วเอาไปจอดตรงไหน พนักงานรับรถก็บอกว่ารับไปแล้วก็เอาไปจอดรอล้าง นะฮะแล้วเอากุญแจไปแขวนไว้ที่เก็บกุญแจหน้าร้าน แล้วก็รีบไปล้างรถคันอื่นที่มารอใช้บริการอยู่ นี่ฮะประมาณว่างานยุ่ง ออมเลยขอไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านเห็นชายต้องสงสัยสวมเชิ้ตกางเกงขายาวตัดผมรองทรงสั้นสูงประมาณ175 เซนเดินอยู่ด้านบนของมุมกล้อง แล้วเดินหายเข้าไปทางรถของออม แล้วก็ยังมีพยานเห็นชายคนนี้เดินมาจากฝั่งถนนตรงกันข้ามแล้วเข้ามาที่ร้านเวลาประมาณ 11 โมงหลังจากออมจอดรถไม่นานพยานเห็นว่าชายคนนี้เดินมาขับรถออมออกไปพยานคนนี้สำคัญ
อืม
รถคันนี้ ไหนดูกล้องวงจรปิดสิดูกล้องวงจรปิดเห็นชายคนไหนยังไงมีไหม ดูก่อน นะครับ นี่ฮะ
นี่
ดูนะ ดูกล้องวงจรปิด
ริมมากเลยอ่ะ
นั่นแหละฮะ หรือยังไง
คือรถออมเขาจอดอยู่ปลายกล้องเลยครับ
เขาอาศัยจังหวะว่าคันไหนสะดวกที่จะเอาไป
แทบจะมองไม่เห็น
ไปฟังเสียงน้องเขาหน่อยฮะ
ช็อกอะค่ะคือเราก็ไม่คิดว่า มันจะหายเพราะว่าเราเอารถมาล้างก็ปกติใช่ไหมคะที่เราต้องฝากกุญแจเราก็เคลียร์ของมีค่าในรถทุกอย่างไม่มีของมีค่าไว้ในรถแล้วก็คือเหมือนก็เป็นความรับผิดชอบของทางนี้ด้วยทางร้านล้างรถอะค่ะ
ทางร้านเขาว่าไงบ้างคะ เออทางร้าน
เขาก็ยินดีจะรับผิดชอบทุกอย่างแต่ในเบื้องต้นก็คือให้ประกันมาเคลียร์ก่อนนะคะ
แต่ไม่ได้เป็นร้านประจำที่เราล้างบ่อยๆใช่ไหม
ไม่ได้เป็นร้านประจำเลยค่ะแต่ที่เนี่ยเขาเปิดมาจะ8 ปีแล้วเขาก็บอกไม่เคยมีรถหายเลยแต่ที่ออมตกใจคือตรงนี้ก็เป็นย่านชุมชนนะคะเดินข้ามถนนไปก็เป็นท็อปแล้วก็มีร้านคือคนก็พลุกพล่านก็คือในเมืองเลยไม่คิดว่าเขา จะกล้าทำอย่างนี้อะค่ะ
จากกล้องวงจรปิดแล้วเป็นยังไงบ้างคะได้ความหรืออะไรยังไง
ก็คือจริงๆไม่เห็นชัดเจนว่าเขาขับรถออกไปแต่ว่า เห็นเขาเหมือนเป็นผู้ต้องสงสัยมากกว่าว่าเขาก็เดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้แล้วก็คุยโทรศัพท์แล้วก็ทำทีมาจองคิวรถเพื่อที่จะล้างรถแล้วเขาก็ใช้เวลาอยู่ตรงบริเวณเนี้ยนานแล้วเขาก็อาศัยจังหวะ อันนี้คือสันนิษฐานนะคะแต่ว่าไม่มีภาพชัดเจนเหมือนว่าพนักงานก็เห็นว่าเขามาคุยโทรศัพท์แถวๆบริเวณที่เขาแขวนกุญแจไว้อะค่ะ แล้วก็อาจจะอาศัยจังหวะนั้นเอากุญแจแล้วก็ไปเอารถออมที่จอดอยู่ห่างออกไปประมาณ น่าจะ15 เมตรได้อะค่ะ ตรงบริเวณที่มีคนอยู่อะค่ะคือจอดห่างไปอีกเขาก็ เอากุญแจแล้วก็ไปเอารถแล้วก็ขับออกไป
อ๋อคือเราจอด
นี่ฮะ เพื่อนของออมโทรมาหาคุณประสิทธิ์เหรอ
ใช่เมื่อวานนี้ช่วงเกิดเหตุสักประมาณบ่ายๆนะครับก็เพื่อนออมก็โทรมาเพื่อนออมชื่อเจนอยู่ที่เชียงใหม่ก็บอกว่าช่วยกันหน่อยคืออยากจะให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ผ่านทางพวก
ฮะ
Instagram ก็เลยจะเห็นว่าเมื่อวานนี้มี Instagram ของดารา นักแสดงแล้วก็เพื่อนของออมเนี่ยหลายท่านรวมถึงพวกผู้ประกาศด้วยก็ช่วยกันเผยแพร่ข่าวแต่ว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่เจอรถนะครับถึงแม้ว่าจะช่วยกันขนาดไหนแล้วก็ตามแต่ว่าอย่างที่น้องออมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ทางด้านศูนย์บริการเนี่ยบอกมาผ่านทางน้องออมเนี่ยว่าก็ยินยอมที่จะรับใช้ค่าเสียหายนะครับแต่เบื้องต้นก็ให้ประกันมาดูก่อนละกัน
คือเธอบอกว่าผ่อนมาจะเหลืออีก2 เดือนจะหมดแล้วฮะ ถึงจะมีประกันชั้นหนึ่งแต่ก็เสียดายเพราะเป็นน้ำพักน้ำแรง ช็อกฮะ คือประกันคงจ่ายระดับหนึ่งที่เหลือก็รอดูร้านคาแคร์ที่ว่านี้ว่าจะจ่ายขนาดไหน ล่าสุดนะฮะร้อยเวรทุ่งมหาเมฆบอกนะว่าจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าร้านกาแฟภายในปั๊มน้ำมัน เพราะมีพยานเห็นว่าชายต้องสงสัยยืนหันหน้าเข้าไปทางหน้าร้านกล้องวงจรปิดในร้านน่าจะจับภาพใบหน้าของคนร้ายได้หมายถึงร้านกาแฟเนี่ยนะฮะ แล้วก็สอบปากคำพยานที่เกิดเหตุและพยานแวดล้อม ส่วนพนักงานรับรถชื่อประจิตบุญยิ่ง บอกนะฮะว่าหลังรับรถผู้เสียหายไปขับไปจอดเพื่อรอล้าง เอากุญแจไปแขวนไว้บริเวณที่แขวนกุญแจหน้าร้านเพื่อรอคิว จากนั้นลืมไปเลย เพราะล้างรถเยอะมาก ลูกค้าเยอะ มารู้อีกทีตอนดารามารับรถแล้วเดินมาบอกว่ารถหายไปแล้ว นอกจากนี้ตำรวจทุ่งมหาเมฆก็จะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงเพื่อหาเส้นทางหลบหนีของคนร้าย นี่ฮะ โอ้โห
เจ้าหน้าที่บอกสน.ทุ่งมหาเมฆยังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับมาก่อนเลยครับ
ฮะ คุณมาสิทธิ์น่าจะจำได้เมื่อไม่นานมานี้เอารถไปปล้นเลยนะฮะ
ใช่เอารถจากคาแคร์ไปใช่ไหมครับ
ใช่ฮะคือพองวงจรปิดขโมยรถจากคาแคร์ไปปล้น อันนี้ก็เกิดเหตุการณ์
มาเป็นกำลังใจให้น้องออมนะครับ ขอให้เจอรถครับ